สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามช่องของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวนะครับ ภาพนี้นะครับก็เป็นน้องต้นข้าวนะครับ ก็เรียกได้ว่าน้องมีโอกาสนะครับ ไปรับรางวัลนะครับ หรือรับประกาศนียบัตรนะครับของ ทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ที่ศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เรียกได้ว่าน้องก็มีโอกาสรับรางวัลและได้ขึ้นร้องเพลงต่อหน้า รัฐมนตรีนะครับ หลายๆท่านนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นภาพ นะครับแห่งความภาคภูมิใจนะที่น้องต้นข้าว ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับ ก็น้องก็ได้มาโพสต์ดังนี้นะในฐานะ นักเรียนที่มีความสามารถพิเศษที่เป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน นำไปเป็นแนวทางปฏิบัติตนให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมหนูได้รับมอบทุนการศึกษาจากร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการประชุม สัมมนาวิชาการร่วมคิดร่วมทำ ร่วมพลังผู้นำ การศึกษาและคณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สังกัดสำนักคณะกรรมการ การศึกษาพื้นฐานและ ในโอกาสนี้หนูยังได้ร่วมแสดงศักยภาพด้านการร้องเพลงอีกด้วยค่ะ หนูขอขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณ ผู้ใหญ่ใจดีขอบพระคุณผู้ใหญ่เมตตาและขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ทำให้หนูได้รับโอกาสครั้งนี้ค่ะนะครับ ก็เป็นโพสต์ของน้องนะครับที่น้องได้ ไปรับรางวัลนะ
จากมูลนิธิเพื่อสังคมไทยขอแสดงความยินดี เด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ประเภทรางวัลต้นกล้าแห่งความดีสาขาเยาวชนดีเด่น
เรียกได้ว่าน้องก็เป็นแบบอย่างของเยาวชนหลายๆคนนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ได้รับรางวัลทั้ง ท่านผอ.ด้วยนะครับ และคุณครูนิวก็ได้เช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าได้ทั้ง3ท่านเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นภาพนี้แล้วก็ขอปรบมือให้นะครับสำหรับน้องต้นข้าวนะครับ เรียกได้ว่าน้องก็ผ่านไปเนาะสำหรับ น้องได้มีโอกาสขึ้นร้องเพลงต่อหน้าระดับผู้ใหญ่นะของกระทรวงศึกษาธิการของระดับรัฐมนตรีระดับเรียกได้ว่าโอ้โหระดับผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศก็แล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็มาต่อ งานคอนเสิร์ตของต้นข้าวนะครับที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็น กาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้นะครับ ก็เป็นการจัด
มินิคอนเสิร์ต
ของทางโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับ โดยท่านผอ.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลนะและอาจารย์นิวก็เรียกได้ว่าปรึกษาหารือกัน แล้วก็มาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะสมทบทุนนะ เรียกได้ว่าหารายได้หรือหา ทุนนะในการส่งนะไปยังพี่น้องชาวใต้ที่ประสบ อุทกภัยหรือน้ำท่วมนั่นเองนะครับ ในครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นคอนเสิร์ตที่อบอุ่น แล้วก็มีพ่อพ่อแม่ FC ไปชมหน้าคอนเสิร์ตเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้มีพ่อแม่แม่แฟนเพลงนะร่วมกันสมทบทุนนะในครั้งนี้กันเรียกได้ว่าโอ้โหน่าจะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากจบเนาะน้องก็มาโพสต์นะครับ ซึ้งๆอย่างนี้นะ ผ่านพ้นไปด้วยดีสำหรับ KN มินิคอนเสิร์ต กาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้ ก่อนอื่นหนูต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลและ ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ครอบครัวของหนูพี่ๆอาจารย์นักดนตรี ทีมแสงสีเสียงทีมไลฟ์ และทุกภาคส่วนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทำให้มีงานในวันนี้เกิดขึ้นทำให้หนูมีโอกาสแสดงศักยภาพเพื่อทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและส่งมอบทานน้ำใจสู่ภาคใต้ร่วมกันค่ะ ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่มาให้กำลังใจหนูร่วมส่งต่อความห่วงใยด้วยหัวใจสีแดง กันถึงหน้าเวที และ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทั้งในและต่างประเทศที่ร่วมสมทบทานน้ำใจทางแพลตฟอร์มต่างๆค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงของหนูยังสามารถร่วมสมทบทานน้ำใจนี้กันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ หากได้รับการปรับสมุดบัญชีแล้วหนูจะรีบมาแจ้งยอดสมทบให้ทราบอีกครั้งค่ะ #กาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้ คนไทยไม่ทิ้งกันต้นข้าวสุปรียานะครับ ก็จบสิ้นไปสำหรับคอนเสิร์ตดีๆในครั้งนี้นะครับ ก็โหนะ ก็หลายๆคนก็ประทับใจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้องต้นข้าวก็เรียกได้ว่าก็หยุดพักไปนะ เรื่องของการแสดงนะครับ แต่ว่าน้องก็ มีมินิคอนเสิร์ตครั้งนี้นะเพื่อที่จะ เรียกว่าเป็นการส่งต่อทานน้ำใจถึง ผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้นั่นเอง แล้วก็ได้สมทบทุนนะจากพลังของ FC ของน้องนั่นเองนะครับ ก็คือพ่อพ่อแม่แม่ทั่วประเทศนะครับ ร่วมสมทบทุนนะในครั้งนี้ให้กับน้องนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่น้องได้ทำแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อ เรียกว่าประเทศชาติหรือต่อสังคมของคนไทยนะครับ เห็นแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับน้องต้นข้าว ทุกๆ ครั้งที่น้องได้ทำสิ่งดีๆ เหล่านี้นะครับพ่อแม่ทุกคนก็หวังว่าจะคิดเช่นนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่คิวการแสดงคอนเสิร์ตของน้องนะครับ หลังจากที่หยุดไปหลายวัน อัปเดตล่าสุดคิววันที่ 28 เดือน 11 2568 20 นาฬิกา เทศกาลกินกุ้งแม่น้ำและมหกรรมอาหาร ร้านเด็ดร้านดัง ณ ลานจอดรถหน้าห้างบิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี 22 นาฬิกา งานกาชาดปันน้ำใจ Red Cross Fair ที่สี่แยกไฟแดงบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแฮชแท็กมาเป็นกำลังใจให้หนูหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงที่รักของหนูนะครับ ก็สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดสะดวกไปให้กำลังใจน้องนะครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ไปกันเยอะๆนะครับ เรียกได้ว่าน้องตอนนี้ก็ มีคอนเสิร์ตถึง 2 งานกันเลยทีเดียวนะ ที่จังหวัด สระบุรีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ยังไงก็ไปกันเยอะๆนะครับ
แล้วก็มาต่อกันที่ไทยรัฐอาวอร์ด 2025 กันนะครับสำหรับน้องต้นข้าวนะครับ ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปีนะครับ ก็คะแนนของน้องก็ตอนนี้ก็ 622,000 โหวตเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปโหวตให้กับน้องต้นข้าวนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้น้องได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้ก็นำพี่ๆเรียกได้ว่าโอ้โหขาดมากนะครับ ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปโหวต TR80 ให้กับต้นข้าวสุปรียากันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไง ฝากกดติดตามช่องของเราให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ